เทศนะครับ ช่วงนี้ครับมีความเคลื่อนไหวของศึกกีฬาอาเซียนพาราเกมนะครับทัพกรีฑาและก็วีลแชร์บาสเกตบอลเนี่ยครองบัลลังก์ของอาเซียนพาราเกมติดตามจากคุณโสภิตครับ
យើងត្រូវដណ្ដើមយកជ័យកាន់ពានរង្វាន់ក្នុងដៃស្រមៃប្រាថ្នាការពិត Go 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 កីឡាតាំងពលឹងលើកពានហើយបង្ហោះជាជ័យ។
อาเซียนพาราเกมวันนี้มาพร้อมกับข่าวดีผลงานของทัพนักกีฬาไทยเราค่ะช่วงเช้านะคะทีมว่ายน้ำไทยช่วยกันโกยเหรียญทองมาได้แล้วค่ะมากถึงแปดเหรียญด้วยกันนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งดาวเด่นค่ะก็คือณัฐรินีขจรเมธานะคะในที่สุดก็หยิบเหรียญทองที่ห้าให้กับตัวเองส่งผลให้สถานการณ์ณตอนนี้ค่ะทัพว่ายน้ำของไทยเรามีโอกาสสูงเลยทีเดียวนะคะที่จะกลับมาทวงความยิ่งใหญ่คว้าแชมป์อาเซียนได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ กีฬาว่ายน้ำลงสระวันสุดท้ายไฮไลท์อยู่ที่ฟรีสไตล์ ห้าสิบ เมตรหญิงคลาส เอส สิบสี่ ณัฐรินีขจรเมธาเงือกสาวไทยซึ่งคว้าไปแล้วสี่เหรียญทองนะคะยังทำผลงานเยี่ยมค่ะจ้วงสโตรกว่ายแตะขอบสระได้เป็นคนแรกสถิติ ยี่สิบแปดจุดหกสี่ วินาทีคว้าเหรียญทองเหรียญที่ห้าให้กับตัวเองได้สำเร็จ จากนั้นฟรีสไตล์ ห้าสิบ เมตรชายคลาส เอส สิบ สัมปชัญสมาธิมาหยิบเหรียญทองเพิ่มให้กับตัวเองได้ตามคาดทำเวลาดีที่สุด ยี่สิบหกจุดหกหนึ่ง วินาที เหรียญเงินเป็นนักกีฬาจากอินโดนีเซียและเหรียญทองแดงเจ้าภาพกัมพูชา ส่วนฟรีสไตล์ ห้าสิบ เมตรชายคลาส เอส สิบเอ็ด สามฉลามหนุ่มไทยลงลุ้นเหรียญนะคะพร้อมกับทำผลงานสุดปังพาเหรดจับมือกันขึ้นโพเดียมครบทุกคนค่ะ โดยเหรียญทองเป็นของธนงศักดิ์หิตคุณทำเวลาได้ สามสิบจุดห้าแปด วินาทีเหรียญเงินสุกฤตเหมือนปองสถิติ สามสิบเอ็ดจุดสองเก้า วินาทีและชมสอนสำโรงได้ทองแดง สามสิบสองจุดศูนย์สี่ วินาที นอกจากนี้ทัพว่ายน้ำไทยยังสามารถคว้าเหรียญทองเพิ่มมาได้อีกห้ารายการส่งผลให้เหรียญรางวัลรวมของเรานะตอนนี้มีแล้ว สามสิบสาม เหรียญทองนะคะโอกาสที่จะได้เฮดังๆทวงเจ้าอาเซียนกลับคืนมาค่อนข้างสดใส แต่ก็ต้องลุ้นเพิ่มบ่ายวันนี้อีกห้ารายการสุดท้ายค่ะและลุ้นให้อันดับสองอย่างเวียดนามพลาดเหรียญทองด้วย กรีฑาชิงวันสุดท้ายวิ่งร้อยเมตร ที สี่สิบเจ็ด ศศิราวันอินทโชติลมกรดสาวไทยปาดเข้าเส้นชัยคว้าเหรียญทองด้วยเวลา สิบสามจุดหนึ่งเก้า วินาทีถือเป็นทองที่สองของตัวเองนะคะต่อจากระยะ สี่ร้อย เมตร ขยับไปดูพุ่งแหลนชายคลาส เอฟ สามสิบเจ็ด ธนพลคงเสาคว้าเหรียญทองกลับบ้านค่ะหลังจากที่ทำสถิติดีสุด สี่สิบสี่จุดสี่ห้า เมตรห่างจากเหรียญเงินนักกีฬามาเลเซียมากถึง สิบจุดสองหนึ่ง เมตร สรุปผลงานทัพกรีฑาไทยในกัมพูชาเกมส์แม้จะโดนเจ้าภาพเล่นงานตัดอีเวนต์แข่งมากสุดซึ่งนักกีฬาก็เดินทางมาถึงพนมเปญแล้วด้วยจากตอนแรกเสนอจัด ห้าร้อยหกสิบสาม รายการเหลือเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด รายการส่วนใหญ่เป็นความหวังลุ้นเหรียญของไทยเราทั้งนั้นเลยอย่างไรก็ตามด้วยศักยภาพของนักกีฬานะคะต่างช่วยกันโกยเหรียญครองเจ้าอาเซียนได้สำเร็จค่ะรวมทั้งสิ้น สี่สิบสาม เหรียญทอง ยี่สิบสาม เหรียญเงิน สิบแปด เหรียญทองแดงมีอินโดนีเซียครองอันดับสองคว้าไป สี่สิบเอ็ด เหรียญทองและเวียดนามจบที่สามทำได้ ยี่สิบ เหรียญทอง ฝากฝั่งดาวเด่นอยู่ที่วีลแชร์เรซซิ่งค่ะเจ้ากรพงศกรแปยอและน้องฟิวอธิวัฒน์แพงเหนือสองหนุ่มดีกรีเหรียญทองพาราลิมปิกเกมส์เก็บคนละสามเหรียญทองกลับบ้านได้ตามคาด
ครับผมก็รู้สึกดีใจนะครับที่ ทำป้องกันแชมป์สำหรับอาเซียนพาราเกม ครับผมก็รู้สึกดีใจครับผมอาเซียนพาราเกมครั้งที่แล้ว แมตช์การแข่งขันเนี่ย ก็คือ มีเกือบทุกรายการ ทุกรายการในการของ wheelchair racing ครับมีทุกรายการที่แข่งใช่แล้วคราวนี้พอมาที่เนี่ยคือ ก่อนมาเราซ้อม ซ้อม ผัดเพื่อที่จะมาแข่งซ้อม ทุกรายการที่ที่ที่มีการแข่งขันของอาเซียนพาราเกมครั้งที่แล้วครับผมแต่พอมาที่เนี่ยก็รู้สึกเสียดายครับที่แบบ โดนตัดรายการไปเยอะ พอสมควร
ฟุตบอลเจ็ดคน ซี พี รอบรองชนะเลิศทีมชาติไทยพบกับมาเลเซียปรากฏว่าแข้งไทยพลาดโดนนำห่างถึง หนึ่งสี่ แต่ก็มาฮึดสู้นะคะจบเกมเสมอ ห้า ประตูต่อ ห้า ต้องต่อเวลาพิเศษครึ่งละ สิบ นาทีทั้งสองทีมยิงเพิ่มได้ฝั่งละลูกค่ะสกอร์เสมอกันอยู่ที่ หกต่อหก ต้องไปดวลจุดโทษนะคะจำนวน สาม คนด้วยกันปรากฏว่าไทยเราพ่ายไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง สกอร์รวมแพ้ไป เจ็ด ประตูต่อ แปด ตกรอบรองชนะเลิศชวดเข้าชิงอย่างน่าเสียดายซึ่งเราจะมาชิงอันดับสามเจอกับเมียนมาบ่ายวันนี้ค่ะเวลา สิบหกนาฬิกา หลังจากทัพวีลแชร์บาสเกตบอลของไทยผงาดครองความยิ่งใหญ่ป้องกันบัลลังก์เจ้าอาเซียนได้อีกสมัยตามคาดเลยนะคะจากผลงาน สาม เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงินเท่ากับคราวที่แล้วในโซโลเกมส์แบ่งเป็นทีมชายป้องกันแชมป์ ห้า คน แปด สมัยติดต่อกันและแชมป์บาส สาม คน ห้า สมัยติด ฝากฝั่งทีมหญิงป้องกันแชมป์บาสใหญ่ ห้า คนแต่ว่าประเภท สาม คนโดนเจ้าภาพกัมพูชาหักอกได้เหรียญเงินค่ะหลังจากไปแพ้ในช่วงต่อเวลาพิเศษอย่างน่าเจ็บใจ อย่างไรก็ตามภาพรวมที่เกิดขึ้นนายภัทรพันธ์กฤษณานายกสมาคมกีฬาวีลแชร์บาสเกตบอลไทยที่ได้รับเลือกให้มานั่งตำแหน่งประธานฝ่ายเทคนิคในการแข่งขันอาเซียนพาราเกมส์คราวนี้ชื่นชมลูกทีมนะคะว่าทำผลงานได้ดีตามเป้าเอาฤกษ์เอาชัยสร้างขวัญกำลังใจก่อนลุยภารกิจใหญ่ชิงแชมป์โลกที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าได้เป็นอย่างดีซึ่งทัพแม่นห่วงทั้งชายและหญิงของไทยเราสร้างประวัติศาสตร์พาเหรดเข้าไปลุยรอบสุดท้ายได้เป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปีค่ะ
เป็นครั้งที่สองที่เราห้าคูณห้าเนี่ย เราได้แชมป์เป็นครั้งที่สองติดต่อกันนะครับ เพราะเราเราต้องคิดว่าเราเป็นทีมระดับ world class เพราะเราได้ได้มีโอกาสไประดับชิงแชมป์โลก เราจะมาแพ้ในระดับอาเซียนไม่ได้ ผมก็ได้ให้ให้นโยบายน้องๆไปว่า ต้องคิดเสมอว่าเราเราระดับโลกนะไม่ใช่ว่าระดับแค่นี้ เราก้าวข้ามอาเซียนมาเรียบร้อยแล้ว เพราะนั้นอย่าพลาดเล่นให้ดีๆใจเย็นๆนะครับ แล้วก็ ทำให้สำเร็จ ก็ไปวันที่สิบจะเริ่มลงแข่งเลยทั้งหญิงทั้งชายนะครับ ก็ฝากพี่น้องคนไทยเราช่วยกันให้กำลังใจครับเป็น เป็นครั้งแรกในรอบประวัติศาสตร์ที่ที่วีลแชร์บาสเกตบอลได้เข้าสู่ระดับโลก นะครับ ก็ฝากช่วยกันให้กำลังใจเชียร์ให้ผลงานออกมาดีที่สุดครับทางทางเราเองก็พยายามที่จะ ให้เล่นให้ดีที่สุดไม่ให้เสียชื่อว่าแค่เข้าร่วมนะครับ
พร้อมกันนี้นายกสมาคมกีฬาวีลแชร์บาสเกตบอลไทยยังได้พูดถึงแผนเตรียมทีมรายการใหญ่อย่างต่อเนื่องอย่างเอเชียนพาราเกมส์ที่หางโจวสาธารณรัฐประชาชนจีนด้วยนะคะหวังลุ้นเลยค่ะทั้งชายและหญิงต้องมีเหรียญรางวัลติดมือกลับไทยให้ได้ค่ะ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันกีฬาว่ายน้ำบ่ายวันนี้ยังมีชิงกันอีกห้าเหรียญทองสุดท้ายนะคะยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กับทัพนักกีฬาคนพิการของไทยเรากับภารกิจไล่ล่าเหรียญรางวัลในศึกกัมพูชาเกมส์ด้วยค่ะเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้นะคะอันดับหนึ่งเนี่ยเป็นอินโดนีเซียส่วนไทยเราก็ตามมาเป็นอันดับที่สองของตารางเหรียญรวมอยู่ค่ะแต่ว่าภาพรวมทั้งหมดนะคะทางการกีฬาแห่งประเทศไทยรวมถึงสมาคมกีฬาต่างๆพวกเขาก็ยังคงมั่นอกมั่นใจนะคะว่านักกีฬาไทยเราจะช่วยกันโกยให้ได้ตามเป้าที่วางเอาไว้ล่าสุดคือหวังอย่างน้อยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเหรียญทองค่ะทั้งหมดเป็นภาพรวมจากกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาค่ะ
ครับก็ต่อเนื่องจากคุณโสภิตเลยนะครับในเรื่องของตารางเหรียญรางวัลครับอินโดนีเซียหนึ่งร้อยสามสิบเหรียญทองนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เหรียญเงินและเจ็ดสิบหกเหรียญทองแดงของไทยเนี่ยมาเป็นอันดับสอง หนึ่งร้อยห้าเหรียญทองแต่อย่างที่คุณโสภิตบอกครับคุณปาล์มคุณผู้ชมครับเราต้องการอีกยี่สิบเหรียญจะตามเป้าก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบห้า
ครับ อืม ครับ
เราเอาของเราตรงนี้ก่อน
อ่าเอามาตรฐานเราก่อน
เอามาตรฐานของเราก่อนนะครับเพราะมีบางชนิดกีฬาที่ก็ต้องบอกว่า เราเองก็ไม่ได้เราถูกตัดอีเวนต์ไปด้วยอ่านะครับตรงนี้น่าสนใจอันดับสามเวียดนามนะครับหกสิบสองนะครับมาเลเซียอันดับสี่ครับสี่สิบห้าเหรียญทองนะครับฟิลิปปินส์ยี่สิบเจ็ดเหรียญทองแล้วก็เจ้าภาพกัมพูชาเก้าเหรียญทองน่าจะเลยเลขสองหลักนะกัมพูชา
อ่าใช่ ครับ
ในครั้งนี้สำหรับอาเซียนพาราเกมครับ หมดคือความเคลื่อนไหวของอาเซียนพาราเกมนะครับ